ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับคำทำนายนี้นะครับจะอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นของอาจารย์ไว้เปิดดวงออกมาเปิดเผยข้อมูลของดาวพุธย้าย สิบสอง ราศีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่านให้ฟังทุกราศีเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจฟังเมื่อถึงราศีตัวเองกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าดาวพุธก็มีอิทธิพลต่อเรื่องของการงานการเงินเรื่องของภาพรวมของดวงชะตา สิบสอง ราศีเพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยดีกว่าคำนายไปขออาจารย์ไว้เปิดดวงนะอ่ะราศีเมษราศีเมษนะขออนุญาตเลื่อน iPad มานิดนึงราศีเมษ วาจาเรียกทรัพย์ได้ทรัพย์ใหญ่ในรอบ สิบสอง ปียิ่งพูดยิ่งรวยขยับมาเป็นราศีพฤษภ เขาเรียกว่าโชคใหญ่เงินจะทับตัวเนาะแล้วก็เงินเนี่ยจะหลั่งไหลเข้าดั่งสายน้ำ คือแบบสปอตไลท์จะส่องโดดเด่นมากนะสำหรับคนราศีพฤษภนะอ่ะมาต่อกันที่ราศีมิถุนนะราศีมิถุนเนี่ย กุนซือที่คอย support อยู่เบื้องหลังเนี่ยคือดีมากนะเดินกลยุทธ์หรือว่าอยู่เบื้องหลังได้ดีมากไม่โชว์ไม่อวดแต่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รวยเงียบๆรวยเรื่อยๆรวยไปเรื่อยๆอ่ะถือว่าปัง ราศีกรกฎ โชคใหญ่จะหล่นทับ เอ่อโชคใหญ่สุดในรอบปีเนี่ยรวยแบบสุดๆในรอบ ปีนี้ก็คือราศีกรกฎ ราศีสิงห์ดวงได้งานใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่มีงานใหญ่ย้ายงานเลื่อนตำแหน่งชีวิตจะยกระดับยิ่งขึ้นนะครับอ่ะราศีกันย์ปลดหนี้ได้ได้รับข่าวดีในเรื่องของงานเงินก้อนโตเข้ามาแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินได้อย่างสบายใจ เออราศีตุลยิ่งมูจะยิ่งรวยนะครับดาวย้ายเข้าเรือน มรณะได้มรดก หมั่นทำบุญจะได้โชคใหญ่เข้ามานะครับราศีพิจิกคู่พารวยเอ่อจะมีคนดีๆเนี่ยเข้ามาช่วย support ให้ชีวิตเนี่ยก้าวหน้าเนาะธนูปัญหาเรื่องของงานเนี่ยเดินคือปัญหาเรื่องของงานจะคลี่คลายลงนะ เดินกลยุทธ์อยู่เบื้องหลังได้ดีนะ ก็จะทำให้ชีวิตยิ่งดียิ่งปังเข้าไปใหญ่อ่ะราศีมังกร ค้าขายดีกำไรงามนะงานรุ่งเงินพุ่งแก้ปัญหาได้พลิกดวงเป็นเศรษฐีแบบฉับพลัน ราศีกุม เอ่อจะได้ของใหญ่สุดปังดวงได้ของใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมสเปคคือจะใช่จะมีคนเข้ามาจะตรงเป้าหมาย ได้ทั้งของใหญ่ได้ทั้งความรักเนาะราศีมีนปิดท้ายคือเดินทางแล้วจะมีโชคนะ ในช่วงเนี้ยเดินทางแล้วจะมีโชคได้รถใหม่ เอ่อได้งานใหม่ หรืออาจจะได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ นี่คือคำทำนายของ สิบสอง ราศีดาวพุธย้ายเกิดอะไรขึ้นบ้าง ของอาจารย์ไว้เปิดดวง ใครชื่นชอบคลิปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถึงราศีตัวเองก็น้อมรับคำทำนายสาธุสาธุมานะคะ ขอให้ทุกคน รวยรวยเฮงเฮงปังปังโชคดีทุกๆคนนะคะ ไปแล้วค่ะ